เรียนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ผู้บริหารส่วนราชการ พี่น้องหมอดินอาสา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินประจำปี 2568 ณ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ตำบลช้างใหญ่ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และวันนี้นะคะนอกจากเราจะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ
ครับผม
ก็ยังมีการถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดนะฮะ
ไปยังจังหวัด 76 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ทั่วประเทศเลยครับผม
ผ่านระบบซูมนะคะ แล้วก็มี Facebook Live นะคะของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ครับผม
วันนี้ดิฉันนะคะนางสาวประภาธารเนศ
กระผมนายวิทยาวัฒน์ทองบินตาครับวันนี้เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรเองครับผม
ค่ะขออนุญาตท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะสำหรับกรมพัฒนาที่ดินค่ะหลายๆท่านที่อยู่ณที่นี้คงทราบนะคะว่าภารกิจของพวกเราคืออะไรนะคะ
ทราบครับผม ครับผม
หลักๆแล้วนะคะพวกเรากรมพัฒนาที่ดินค่ะทำหน้าที่ในการที่จะ พัฒนาทรัพยากรดินนะคะแล้วก็มีการวางแผนการใช้ที่ดินนะคะให้มีการใช้ที่ดินอย่างยั่งยืนและเหมาะสมนะคะซึ่งในปี
ครับ
2538 ค่ะพวกเราก็ได้มีการ
เริ่มโครงการบ่อดินอาสาขึ้นมานั่นเองนะครับ
ใช่ เรามีการ จัดตั้งหมอดินอาสานะคะในตอนนั้นค่ะพี่ๆชาวพัฒนาที่ดินในตอนนั้นนะคะก็มุ่งหวังที่จะพัฒนาพื้นที่ดินที่เสื่อมโทรมนะคะก็เลยคัดเลือกหมอดินที่มีความโดดเด่น
ใช่แล้วครับ แน่นอนครับตลอดกว่าระยะเวลา30กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็มีพี่ๆหมอดินอาสาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องชาวพัฒนาที่ดินมาตลอดเลยครับพี่ปัดครับ
ค่ะ ใช่ค่ะและตอนนี้เรามีหมอดินทั้งสิ้น
เท่าไหร่ครับ
มากกว่า 77,000 คนนะคะตัวเลขณวันนี้ค่ะ 77,777 รายทั่วประเทศ
เราไม่ได้ใบหวยนะฮะ
ไม่ใช่ใบหวยแต่อย่างใดนะคะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับผม ครับที่สำคัญครับพี่ๆหมอดินกลุ่มนี้นะครับบางส่วนนะครับก็สามารถเปลี่ยนตัวเองจากเป็นผู้ผลิตนะครับกลายเป็นผู้ประกอบการผลิตพืชที่มีความต้องการของการตลาดนะครับผมได้ออกมาแล้วก็นับเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คาดหวังว่าพี่ๆหมอดินของพวกเรานะคะก็จะทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเราชาวพัฒนาที่ดิน
ไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วก็สนับสนุนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ใช่แล้วครับ
และจากความสำเร็จของหมอดินอาสานะคะหมอดินอาสาไม่ใช่อยู่แค่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะทุกท่านคะ
จริงด้วยครับผมได้ทราบว่ามีหมอดินอาสาระดับโลกด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้หมอดินอาสาเราได้ขยายผลในระดับโลกนะคะตอนนี้ทั่วทุกภูมิภาคของโลก
นะฮะ ครับ
มากกว่า 20 ประเทศนะคะได้นำแนวคิดเรื่องของการดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรตามแนวทางของหมอดินอาสาไปขยายผลนะคะแล้วเราเองก็ร่วมมือกับองค์การ
โอ้โห
อาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ
FAO นะฮะ
ใช่ค่ะที่จะได้ทำยุทธศาสตร์ร่วมกันค่ะ
แน่นอนครับดังนั้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับพี่น้องหมอดินอาสานะครับที่อาสาสมัครมาเป็น กระบอกเสียงให้กับชาวพัฒนาที่ดินนะครับผมขับเคลื่อนงานพัฒนาที่ดินกรมพัฒนาที่ดินนะครับจึงกำหนดให้ทุกวันที่ 10 กุมภาพันธ์คือวันนี้นั่นเองนะครับในทุกๆปีนะครับเป็นวันหมอดินอาสาที่ปัดครับและปีนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่4นะฮะในการเฉลิมฉลองวันหมอดินอาสาครับ
ใช่ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเราก็มีกำหนดจัดงานภายใต้ธีมว่าหมอดินอาสาพัฒนาดินดี
พัฒนาดินดีตามวิถีเกษตรพอเพียง
ใช่ค่ะณศูนย์ศิลปาชีพบางไทรตำบลช้างใหญ่อำเภอบางไทรจังหวัด
นะฮะ
พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับและแน่นอนครับทุกท่านครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดครับพี่ปัดครับ เราก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานหมอดินอาสา
พี่น้องผู้ไทย เย่กันใหญ่เลยนะคะหลายอำเภอ มีหลายอำเภอแต่ว่ามาจากอยุธยาหมดเลยค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวกับท่านรัฐมนตรีสั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
คณะหมอดินอาสาทุกท่านทั่วประเทศ ในวันนี้เป็นวันหมอดินอาสา ดิฉันนางละมุนพรหมบุตรหมอดินอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาเป็นหมอดินตั้งแต่ปี 2546 ณ ตอนนั้นดินเป็นดินเหนียว 100% เลยไปสมัครเป็นหมอดินแล้วก็พัฒนาดินจนเป็นดินดีทุกวันนี้ค่ะ
โอ้ปรบมือให้หน่อยครับ
20 ปีแล้วนะคะพี่ละมุน 20 ปีในการเป็นหมอดินค่ะประสบการณ์ล้นเหลือนะคะจริงๆตอนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยพี่ละมุนค่อนข้างจะจริงจังมากซีเรียสมากแล้วยังไงคะวันนี้ทำไมถึงได้มาแสดงคะ
ใครเครียด
คือเหนื่อยบ้างแล้วก็ผ่อนคลายบ้างทีนี้ขอบอกนิดนึงว่าเราเป็นหมอดินอาสาเราไม่
ไม่ได้
ขออนุญาตครับทราบมาว่าพี่ละมุนเองนะครับเป็นหนึ่งในหมอดินอาสาต้นแบบในระดับนานาชาติครับพี่ปัด
จริง ใช่ค่ะอันนี้คือความเก่ง
ขออนุญาตสักภาษาได้ไหมฮะสองภาษาดีกว่าอ่ะครับผม
Hello everyone, I am soil doctor. <laughs> I'm so proud and I'm soil doctor. I can develop the soil for good soil and good water and then good production. Thank you.
สักอีกภาษาหนึ่ง
ไม่ใช่ภาษาเดียวพี่ละมุนเคยไปทำงานด้วยกันกับปาด
ที่
ที่กัมพูชา
แสดงว่าต้องได้กัมพูชาแหละ
เชิญไปเป็นวิทยากรค่ะท่านรัฐมนตรี
ปรองพระโอนสักหน่อยครับ
แต่ปรากฏว่านอกจากเป็นวิทยากรแล้วยังต้องเป็นล่ามให้พวกเราด้วย
ขออนุญาตเป็นภาษาเขมรได้ไหมครับผมภาษากัมพูชาครับ
ជំរាបសួរម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ខ្ញុំកើតគ្រូផែនដីប្រទេសថៃ អឺខ្ញុំរៀនធ្វើណែដីឲ្យ
ราพรหมเผ่าครับ ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อเป็นประธานกล่าวเปิดงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดิน ประจำปี 2568 ขอเรียนเชิญครับ
และในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยา และก็ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินที่ด้านบนเวทีด้วยนะคะ เพื่อจะได้ร่วมในพิธีกล่าวเปิดร่วมกับท่านรัฐมนตรีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านเลขาค่ะ
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน พี่น้อง หมอดินอาสาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่เดินทางมาจากนครนายก นครปฐม ปทุมธานี พี่น้องมาจากลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ที่เดินทางมาร่วม ในงานวันนี้นะครับ ตลอดจนพี่น้องหมอดินอาสา จาก 68 จังหวัดนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ได้รับเกียรตินะครับจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ในการมาเป็นประธานนะครับ พิธีเปิดงาน วันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ วันนี้ผมก็ได้ รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับ ก็ได้มอบหมายให้มา เป็นประธานในวันนี้นะครับ การจัดงานวันนี้ภายใต้หัวข้อหมอดินอาสา พัฒนาดินดี ตามวิถีเกษตรพอเพียงนะครับณศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับตำบลช้างใหญ่ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ มีการถ่ายทอดนะครับ ผ่าน Facebook Live แล้วก็ระบบ Zoom Meeting นะครับไปทั่วประเทศนะครับ ตามที่สถานีพัฒนาที่ดินทั่วประเทศ ที่รับเข้าร่วมโครงการในวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันดีครับพี่น้องหมอดินอาสาทุกท่านครับ เรา เป็นวันที่10นะครับเป็นเลขมงคลนะครับในหลวงรัชกาลที่10ได้ข่าววันนี้ก็มีงานของพี่น้องอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่ง ได้รับทราบจากท่านรองผู้ว่าว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปร่วมกิจกรรมนะครับวันนั้นแสดงว่าวันนี้นะครับเราเป็นวันมหามงคลของพวกเราพี่น้องหมอดินทุกท่านนะครับต้องขอชื่นชมนะครับที่ ทุกท่านนะครับได้เสียสละแรงกายแรงใจมาทำงานนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มาเป็นภาคีเครือข่ายของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ หมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดินเป็นเครือข่าย ของเกษตรกรที่มีจิตสาธารณะนะครับต้องการช่วยเหลือนะครับเพื่อนเกษตรกรในการปรับปรุงบำรุงดิน อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดินให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะครับจน ประเทศเรานะครับ ได้รับเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับในการทำ โครงการนะครับหมอดินอาสาในหลายๆประเทศนะครับ ผม ได้เคยไปศึกษาดูงานที่เซาท์แอฟริกานะครับเราก็เป็น ประเทศหนึ่งที่เป็นต้นแบบที่ทางเซาท์แอฟริกาเขาเอา ต้นแบบการทำงานของหมอดินอาสาในประเทศไทยเราเอาไปใช้นะครับ ที่ ประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยได้คุยกับท่าน รองอัญชลีเมื่อกี้นะครับก็คือทางกษัตริย์จิกมี่ของภูฏานท่านก็เอาแบบรูปแบบของหมอดินอาสา รูปแบบการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ไทยไปใช้นะครับผมก็ต้องขอชื่นชมนะครับการทำงานของพี่น้องหมอดินอาสาที่เรามีจิตอาสาจริงๆนะครับที่เราทำงานช่วยพี่น้องเกษตรกร จากนักแสดงเมื่อกี้นะครับ ชื่นชมมากพูดภาษาอังกฤษก็เก่งนะครับได้ภาษาเพื่อนบ้านเป็นแคนโบเดียอีกต่างหากนะครับ มันเป็นศักยภาพที่เราจับต้องได้นะครับผลงานที่พวกเราทำมาเป็นรูปธรรมไม่งั้นเราคงไม่มีสมาชิกจน เป็นจำนวน 77,777 ใช่ไหมครับท่านอธิบดี นี่แสดงว่าเครือข่ายเราค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับผมยังไง แล้วนะครับในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากจะชื่นชมแล้วก็ขอให้กำลังใจ พี่น้องหมอดินอาสาที่อยู่ที่นี่และก็พี่น้องหมอดินอาสาทั้ง 68 จังหวัดที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดการเปิดงานในวันนี้ผ่าน Facebook Live แล้วก็ Zoom Meeting นะครับให้กำลังใจทุกท่าน งานวันหมอดินอาสาที่จัดขึ้นในวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่พวกเรามีโอกาสนะครับได้ มารวมพลังเพื่อแสดงความเข้มแข็งของเครือข่ายหมอดินอาสา และเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับพวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันพัฒนา ที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับให้ผืนแผ่นดินเราสามารถสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะครับ และผมเชื่อมั่นว่า พี่น้องหมอดินอาสาทุกท่านนะครับเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการร่วมผลักดัน ครับให้ภารกิจของกรมพัฒนาที่ดินบรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งไว้นะครับกับผมขอชื่นชม หมอดินอาสาทุกท่านนะครับที่ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่ทางบ้านนะครับแล้วก็อยู่ที่ ร่วมงานผ่าน Facebook Live ทั้ง 68 จังหวัดนะครับ ที่ท่านได้ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ พูดตรงๆพวกเราทำงานนี้ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากมายนะครับแค่อยากพัฒนายกนะครับฐานะของพี่น้องเกษตรกรพวกเรานะครับ ต้องขอชื่นชมเจ้าที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคทั้ง 77 จังหวัดนะครับที่ได้ร่วมมือกันนะครับพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดิน ให้มีความเข้มแข็งนะครับจนเป็นที่ประจักษ์เป็นรูปธรรม ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวนะครับ ทำให้ องค์การอาหาร และการเกษตรแห่งชาติ FAO นะครับ และสมัชชาความร่วมมือดินโลกนำไปใช้เป็นต้นแบบ โครงการหมอดินนานาชาตินะครับอย่างที่ท่าน นักแสดงหมอดินอาสาเมื่อกี้ได้กล่าวไว้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ทั่วโลกนะครับสร้างเครือข่ายผู้นำการจัดการดินอย่างยั่งยืนตามแบบอย่างหมอดินอาสาของประเทศไทยเรานะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับในโอกาสนี้ ผมต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินนะครับพี่น้องหมอดินอาสาทุกท่านนะครับตลอดจนผู้เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ให้เกิดการจัดงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินขึ้นในวันนี้ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกสาขานะครับที่ได้ร่วมกัน มาทำข่าวนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ของหมอดินอาสาสร้างภาคีเครือข่ายของพวกเราในวันนี้ผมขอให้การจัดงานในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินประจำปีพุทธศักราช 2568 ภายใต้หัวข้อ หมอดินอาสาพัฒนาดินดีตามวิถีเกษตรพอเพียงณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ ท่านรัฐมนตรีค่ะ เราก็จะมีการพูดคุยกับพี่น้องจาก5ภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ เนื่องจากวันนี้นะครับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่ท่านได้มาเป็นประธานวันหมอดินอาสาในครั้งนี้ครับขออนุญาตให้ตัวแทนพี่น้องหมอดินอาสาจาก 5 จังหวัด ซึ่งเป็นตัวแทนจาก 5 ภูมิภาค ได้ร่วมพูดคุยกับท่าน